สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะ วันนี้นะครับก็ได้พระนะครับกรมตำรวจ แปดสิบ ปีมานะ ก็เดี๋ยวจะมา เอ่ออัดลงคลิปให้นะครับสำหรับใครที่ติดตาม เพราะว่าผมต้องบอกก่อนว่าปกติผมได้พระมาเนี่ย ก็ จะไม่ค่อยอยู่กับผมนานหรอก ก็เลยไม่ค่อยจะเห็นว่าผมเนี่ยนำพระที่ได้มานะครับ มาลงคลิปให้หลายคนที่ติดตามได้ดูนะ ก็ขออภัยจริงๆนะครับ แล้วบางทีนะ ผมจะรวบรวมพระไว้เยอะเนี่ย บางทีพรรคพวกมาเห็นนะก็แบ่งไปก็ไม่ทันที่จะมาทำลงคลิปนะ ก็คลิปนี้นะครับ ตั้งใจแล้วว่าได้มาองค์หนึ่งนะฮะ ก็จะมาเอาลงคลิปให้ดูนะ นะครับ ก็ไปรับมาที่บิ๊กซีไซน้อยนะ ก็ขอบคุณขอบคุณลูกค้าจริงๆนะครับ มาส่งให้ถึงที่เลยนะครับ ผมก็ดูแต่องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับ นะแต่วันนี้ผมสงสัยนิดนึงนะว่า เอ้ยทำไมวันนี้นะครับ มีคนโทรมาถามผมเรื่องเรื่องเหล้าเนี่ยหลายคนมากนะครับ วันนี้ นะ มีท่านหนึ่งนะครับ ก็โทรมาถามเรื่องฮิปกิ นะครับสามสิบปี ผมก็ต้องบอกว่าจริง ๆ นะครับสามอ่าฮิปกิสามสิบปีเนี่ย เอ่อราคาในเมืองไทยเนี่ยแพงมากนะครับ แพงจริง แพงแบบระดับสองโอ้นะขออภัย <laughs> แพงระดับแบบสองแสนสามแสนเลยนะครับ ดังนั้นเวลาคนที่เขาได้มาเนี่ยนะครับ มีลูกค้ามาถามผมเนาะ นะครับ ได้มาก็ผมเข้าใจแหละ เขาตั้งใจว่านะ น่าจะขายได้ประมาณนักแสนกว่า ผมก็ให้ราคาต่ำไปเพราะว่าหนึ่งฮิบกิเนี่ย มันมีปัญหาเยอะโอ้โห นะครับฮิบกิเนี่ยมันมีปัญหาแบบ อ่านี่ ลูกค้าก็จะมาคุยเรื่องเหล้านะ คุยค้างไว้พอดีเดี๋ยวขออภัยนะ ขออภัย ครับ ลูกค้าจะมาส่งเหล้าผมเนาะก็นัดกันนะครับ วันนี้มี สองเจ้า เจ้าหนึ่งเอ่อฮิบกินะครับ อีกเจ้าหนึ่งก็เป็นเฮเนซี่ แต่เข้าใจว่าเฮเนซี่เนี่ยน่าจะจบราคากันได้ แต่ฮิบกิอ่ะผมคิดว่าไม่สามารถจะจบราคาได้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเนี่ย คือถ้าคุณไม่ได้ซื้อมาตั้งแต่เก่าเนี่ย หรือคุณเพิ่งมาซื้อปีที่แล้วปีอะไรเนี่ย ผมเข้าใจว่า ราคาซื้อตอนนั้นเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นแสนเลยมั้ง อาจจะซื้อมาจากญี่ปุ่นแล้วก็หิ้วมานะครับ ถ้ามาซื้อที่ที่ไทยแน่นอนต้องมีสองสองแสนสามแสน นะครับ หลายคนไม่ได้รู้เรื่องเหล้านะครับเหล้าญี่ปุ่นฮิเบกิเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมแพงแพงครับ เหล้าญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นเกือบทุกตัว ถ้าเป็นตัวที่แบบ top top นะครับ พวกฮิเบกิยามาซากิอะไรโยชิอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบ มีปีระบุชัดเจนว่าบ่มมากี่ปีอย่างเงี้ยยี่สิบปีสิบห้าปีสามสิบปี นะครับ แบบนี้แพงมาก นะครับเหล้าญี่ปุ่นแพงเพิ่งมาแพงผมไม่แน่ใจว่าเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วหรือเปล่าหรือ สามสิบ ปีที่แล้ว นะครับแต่เดิมเนี่ยไม่ได้แพงขนาดนี้ นะครับตอนนี้แพงจริงเพราะว่าหนึ่งเขาผลิตมาจำนวนมันไม่พอเพราะเขาบ่มมาสามสิบปีบรรจุขวดพอหมดไปแล้วเนี่ย เขาก็ไม่สามารถหาวัตถุดิบมาบ่มหรือว่าบ่มได้ทันกับความต้องการราคามันก็เลยโดดไปมากนะครับอันนี้อธิบายให้ฟังสำหรับเหล้าญี่ปุ่นบางคนไม่เข้าใจ นะครับแต่น้อยนะฮะน้อยที่จะมีพ่อค้าร้านเหล้า นะครับที่รับซื้อฮิบกิในราคาที่แพงๆเพราะว่านำไป พูดตรงๆนะครับ นำไปให้ผู้ใหญ่หรืออะไรเนี่ยค่อนข้างยากส่วนมากเขาจะซื้อมาแล้วก็นำไปเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่ นะครับผมอธิบายอย่างนี้ส่วนมากพวกเหล้าฮิบกิตัวแพงๆนะครับเขาไม่ได้ซื้อมาเพื่อไปขายต่อ นะครับหรือเอาไปดื่มเองเพราะมันแพง ส่วนมากเขาจะเอาไปให้ข้าราชการระดับสูงผู้หลักผู้ใหญ่นักการเมืองนักนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติส่วนมาก ผมบอกเลยฮิบกิระดับสามสิบปีนะครับส่วนมากจะไปอยู่กับ ข้าราชการระดับสูงนักการเมืองระดับแบบประเทศนะครับดังนั้นผมถึงบอกว่าราคามันถึงแพงด้วยนะครับเพราะมันมีมูลค่าในตัวนะครับเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือไม่น่าเกลียด นะครับเพราะหลายคนผมก็รู้แหละนะฮะถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับ ถ้าแบบ สนิทกันมากของที่ให้ผู้ใหญ่อะมันต้องไม่ต่ำกว่าแสน <laughs> นะครับอันนี้ผมอธิบายนะครับอธิบายให้ฟัง เอ้าโอเคนะครับสำหรับใคร นะที่สนใจแล้วก็รอจะดูกรมตำรวจที่ผมได้มาเดี๋ยวผม นะครับเอาลงกล้องให้ดูเลยโอเคไปดูกัน โอเคนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับคือต้องบอกก่อนว่าผมใช้มือถือถ่ายนะพอใช้มือถือถ่ายเนี่ยมันมีปัญหาคือเวลาอัดวิดีโอหรืออะไรเนี่ยมันสลับกล้องไม่ได้นะครับมันเลยต้อง stop หรือใครมีวิธีก็แนะนำผมมาแล้วกันนะครับนี่ มันมีของมาส่งมาไม่ใช่เนาะ นี่นะครับนี่ให้ดู เห็นผมว่าผมเอาอันนี้ออกเดี๋ยวผมใส่ไฟให้นิดนึง นะครับนี่นะครับเป็นประมาณอย่างนี้ เห็นไหม นี่นะครับกรมตำรวจก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับมีคุณน้านะครับอยู่ตลิ่งชันนะวิ่งมา เอ่อส่งผมหนึ่งที่เลยนะที่บิ๊กซีไซน้อยนะครับก็ออกไปนะครับออกไปรับนะครับก็คุยกันนะครับเดี๋ยวกล้องผมไม่ชัดอีกขออภัยนะครับนี่ นี่นะครับอันนี้ก็แน่นอนนะฮะหลายคนที่ติดตามผมนะครับในช่องผมก็จะทราบแหละ ว่าเป็นแปดเหลี่ยม นะครับเนื้อสามกษัตริย์นะจำนวนการจัดสร้างถ้าเป็นแปดเหลี่ยมก็คือ ห้าหมื่น องค์ นะครับค่อนข้างน้อยองค์นี้ก็ถือว่า นะครับ ตอนที่เจ้าของถ่ายมานะครับ ผมไม่ได้ส่องกล้อง แล้วก็มองไม่ชัดด้วยนะ เห็นไหม ถ้าหลายคนสังเกตเนี่ยนะครับ ผมบอกว่า พระนะครับ ราคาจะสูงหรือแพงอยู่ที่ความสวย เห็นไหม ตรงพระพักตร์ด้านหน้านะครับ เป็นรอยขีด นะ ผมเข้าใจว่าน่าจะโดนจากลวด นะครับ เพราะแปดเหลี่ยมเนี่ย เห็นเยอะนะ ที่เป็นโดนลวดขีด นะครับ แต่ตรงเนี้ยผมจะให้สังเกตว่า อืม จะบอกว่าไงดี คือจะเจอค่อนข้างน้อยมาก เดี๋ยว ผมไม่มีที่ชี้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ไม้ชี้ละกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้เนาะ เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ นี่ หลายคนเห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมที่เขาบอกว่าเป็น เส้นคาดนะครับ ส่วนมากนะครับ แปดเหลี่ยมจะไม่ค่อยเห็นหรอก แต่บังเอิญองค์นี้พิเศษนิดนึง จะเห็นเส้นคาดชัดเจนมาก นะครับ นี่ นะครับ นี่เส้นคาดนะครับ แบบนี้ นะครับ องค์นี้ผมได้มาไม่ได้กล่องนะครับ ก็ผิวนะครับจะประมาณนี้ ผิวก็จะเป็นคราบลุงนิดนึง นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าเหตุผลนะครับ บางทีเราต้องนัดเจอกัน แล้วก็ผมจะบอกราคาคร่าวๆให้ เพราะว่าอะไร เพราะบางทีนะครับ คุณถ่ายรูปมาเนี่ย แสงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ พอมันไม่ได้เนี่ย การประเมินมูลค่ามันจะค่อนข้างคลาดเคลื่อนเยอะ ดังนั้น ดังนั้นเวลาบอกเนี่ย ผมก็จะบอกราคาคร่าวๆ สมมติหมื่น หมื่นห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะ ห้าพัน หกพัน อะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่องค์นี้ก็ค่อนข้างชัด มีเส้นคาดชัดเจนเลย นะครับ แบบนี้ นะครับ ผิวเดิมแน่นอน นะครับ คือถ้าใครดูพระผิวเดิมเป็นคุณจะรู้อะฮะ ว่าความเป็นผิวเดิมมันจะโทนโทนประมาณยังไงนะครับ ดูไม่ยาก นะ แต่ถ้าเป็นผิวเดิมแล้วคุณมีการขัดเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูอีกทีว่าพระองค์นั้นน่ะโดนขัดมานะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ นะครับ นี่ นี่ที่ผมให้สังเกตตรงเนี้ยนะครับ โดย โดยปกติแปดเหลี่ยมจะค่อนข้างหายากมากที่มีเส้นคาด นะครับ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีเส้นคาดหรอกฮะ นะครับ นี่ นะ จมูกองค์นี้ถือว่าสวยนะ แต่บังเอิญด้านหน้ามีรอยขีดนะครับ แล้วก็ผิวก็ถือว่ายังโอเคใช้ได้อยู่นะครับ นี่ อาจจะโดนสัมผัสบ้างเนาะ เพราะว่าไม่มีกล่อง นะครับ ผิวก็ใช้ได้นะครับ นี่ นะครับ ถือว่าใช้ได้ นะครับ นะฮะ โอเคนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีพระหลวงพ่อโสธรนะครับ โดยเฉพาะรุ่นกรมตำรวจ แปดสิบ ปี สามารถติดต่อผมผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี นะ ถ่ายรูปชัดๆนะครับ แล้วก็ส่งมาประเมินมูลค่านะครับ ถ้าถูกใจก็ได้เช่าหากันแน่นอนนะครับ ก็ยินดีรับนะครับ ไม่ใช่เฉพาะรุ่นกรมตำรวจนะครับ หลวงพ่อโสธรเกือบทุกรุ่น เน้นย้ำว่าเกือบทุกรุ่น และต้องเป็นรุ่นที่มีราคา แล้วขออย่างเดียวขอให้แท้ด้วย นะครับ นอกสายก็รับนะครับ ไม่ใช่เฉพาะรับเฉพาะหลวงพ่อโสธรเข้าใจนะฮะ อย่าง ในเห็นไหมครับ ผมก็จะมี ไม่ไม่แน่ใจเนี่ยอย่างเงี้ยครับหลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่เปิ่นหลวงปู่เพิ่ม พระหลักๆนะที่วงการเอ่อวงการนิยมเนี่ยนะครับสามารถติดต่อมาขายผมได้นะฮะคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ชอบนะครับยินดีรับเช่านะครับโอเคไปแล้วครับเดี๋ยวไว้เจอกัน